ขณะนี้ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดปทุมธานีได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยอาสาสมัครทุกคนย้ายไปตั้งศูนย์ใหม่อยู่ที่บริเวณเดอะมอลล์บางแค และบทเรียนที่จังหวัดปทุมธานีก็จะถูกนำมาปรับใช้กับภารกิจใหม่ที่ศูนย์เดอะมอลล์บางแค ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่นจังหวัดระนองครับ
พวกเราเครือข่ายคนไทยพลัดถิ่นจากจังหวัดระนองและประจวบคีรีขันธ์ได้รวบรวมของบริจาคที่ได้จากสมาชิกในเครือข่ายและผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดปทุมธานี การเดินทางมาครั้งนี้ พวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องไปช่วยพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนอยู่ พวกเราไม่ได้มาอย่างโดดเดี่ยว เราร่วมทำงานกับพี่น้องเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนที่มาตั้งศูนย์ประสานงานที่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดปทุมธานี ก่อนเริ่มงานเราได้ประชุมกับตัวแทนพี่น้องบ้านเอื้ออาทรและตัวแทนเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบน
ก็เรา มา แนะนำสถานที่นิดนึง ตรงนี้คือ
เพื่อซักซ้อมบทบาทหน้าที่ตั้งแต่เรื่องอาหารการแจกของและเส้นทางการสัญจรของเรือที่จะนำสิ่งของเข้าไปบริจาค
พี่น้องไทยพลัดถิ่นเนาะ ไทยพลัดถิ่นก็ เราทำงานรักอ่าวไทย นะเราก็คุ้นเคยกันนะอย่างกังกับพี่ก็สนิทกัน ก็รู้ว่าด้วยเจตนาว่า ถ้าเครือข่ายเคลื่อน อะไรก็แล้วแต่หลายๆเครือข่ายก็จะช่วยกันนะครับวันนี้ มันเป็นทิศทางที่จะบอกว่า เราจะไม่พึ่งรัฐบาล เราไม่พึ่งส่วนกลางของราชการ แต่เราจะพึ่งเครือข่ายพี่น้องช่วยพี่น้องด้วยกัน นี่คือมันจะเป็น พลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ
ศูนย์แห่งนี้มีการทำอาหารปรุงสุกพร้อมกินได้ เพื่อแจกจ่ายไปในพื้นที่ส่วนหนึ่งได้แจกรวมไปกับถุงยังชีพ ในขณะที่เราปฏิบัติงานเราได้เห็นว่า พี่น้องที่เดือดร้อนก็ยังออกมาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าตนเอง ภาพเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าคนที่ประสบภัยยอมเห็นใจผู้ที่ร่วมชะตากรรมเดียวกัน
คนที่เขามาเช่าบ้านอยู่นะคะเขามาเช่าบ้านอยู่เขามาจาก จังหวัดอื่น มาเช่าบ้านอยู่ในเขตนี้เขาก็จะไม่มีทะเบียนบ้านเพราะไม่ใช่เจ้าของ เพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐที่เข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาไม่ถึงเข้ามาถึงเหมือนกัน แต่เขาไม่สามารถที่จะช่วยได้ เพราะส่วนมากหน่วยงานของรัฐจะแจกเฉพาะผู้ที่มีทะเบียนบ้าน ผู้ที่เป็นคนในถิ่น
ถ้าวิกฤตครั้งนี้ผ่านพ้นไปแล้ว เชื่อว่าเราทุกคนจะมีบทเรียนในการรับมือภัยพิบัติร่วมกัน ซึ่งภาพที่พี่น้องไทยพลัดถิ่นประทับใจ
หยิบน้ำให้พี่ปูสัก 3-4 ขวด
และขอจดจำตลอดไป
มันไกล
คือภาพการช่วยเหลือกันเองของผู้ประสบภัย เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันท่ามกลางปัญหา เพื่อทุกคนจะลุกขึ้นพึ่งพาตนเอง โดยไม่รอความช่วยเหลือจากภายนอก นักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่น จังหวัดระนองรายงานจากจังหวัดปทุมธานี
ผมว่าเนี่ยดูดิติดเกาะ